มาออกแล้ว ขณะนี้คุณพระช่วยเป็นตัวนำเลดี้สปีดเป็นตัวที่2ซุปเปอร์แมนที่3เฉลิมลาภที่4น้องณัฐวรรณที่5ที่โค้งป้าย9คุณพระช่วยเป็นตัวนำอยู่เลดี้สปีดเป็นตัวที่2ซุปเปอร์แมนที่3เฉลิมลาภที่4ที่ป้าย8คุณพระช่วยเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยเลดี้สปีด ถัดไปเป็นซุปเปอร์แมนเฉลิมลาภ และน้องณัฐวรรณ ที่โค้งป้าย7เลดี้สปีด เริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยคุณพระช่วยถัดไปเป็นซุปเปอร์แมนและเฉลิมลาภ ที่ไป6จะออกทางตรง เลดี้สปีดเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยคุณพระช่วยถัดไปเป็นซุปเปอร์แมนและเฉลิมลาภ ขณะนี้เลดี้สปีดยังเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยคุณพระช่วย ถัดไปเป็นเฉลิมลาภและซุปเปอร์แมน
พร้อมแล้วครับ มาออกแล้ว ขณะนี้วาเลนไทน์เป็นตัวนำเก่งกาจตัวที่สอง ที่โค้งปลาย9เก่งกาจเป็นตัวนำติดตามด้วยวาเลนไทน์ต่อไปเป็นฉัตรนฤทธิ์ และได้ ที่ป้าย8ฉัตรนฤทธิ์และทนายผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วต่อไปเป็นเก่งกาจ วาเลนไทน์และรักสุดใจ ขณะนี้ฉัตรนฤทธิ์เป็นตัวนำติดตามไปด้วย เก่งกาจต่อไปเป็นวาเลนไทน์ที่โค้งปลาย7ฉัตรนฤทธิ์เป็นตัวนำเก่งกาจแรงทางนอกตัวที่2วาเลนไทน์ตัวที่3รักสุดใจตัวที่4 ต่อไปเป็นฮันซินที่โค้งปลาย6ออกทางตรง เก่งกาจแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วข้างหน้านี้เก่งกาจเป็นตัวนำฉัตรนฤทธิ์ตัวที่2วาเลนไทน์ตัวที่3สาวชุมแพตัวที่4ขณะนี้วาเลนไทน์เป็นตัวนำติดตามไปฉัตรนฤทธิ์ต่อไปเป็นวาเลนไทน์และสาว ชุมแพ
ม้าพร้อมจะออกจากซอกม้าออกแล้ว เอาละขณะนี้ สาวรังสิตเป็นตัวนำ วินเจเน็ตเป็นตัวที่สองเพชรทรงชัยที่สามจิตจาดที่สี่ ใครไปเป็น เพชรจินดาที่โค้งป้ายเก้า สาวรังสิตเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยวินเจเน็ตและเพชรทรงชัย ที่ป้ายแปดสาวรังสิตเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยวินเจเน็ตเพชรทรงชัย ถ่ายไปเป็นจีจาร์ด ที่โค้งป้ายเจ็ดสาวรังสิตยังเป็นตัวนำติดตามด้วยวินเจเน็ตและเพชรทรงชัย ถ่ายไปเป็นจีจาร์ด ที่ไปหกจะออกทางตรง สาวรังสิตเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยวินเจเน็ตเพชรทรงชัยถัดไปเป็นยอดสายทอง ขณะนี้สาวรังสิตเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วย วินเจเน็ตและเพชรทรงชัย ขณะนี้ สาวรังสิตเป็นตัวนำติดตามด้วยวินเจเน็ตและเพชรทรงชัย ขณะนี้สาวรังสิตเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยวินเจเน็ตและเพชรทรงชัย
มาออกแล้ว ขณะนี้จันเจ้าขาเป็นตัวนำ เกียรติมาตัวที่สอง วินเนอร์ไว้ ภูมิชนะตัวที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าจันเจ้าขาเป็นตัวนำร่ำรวยตัวที่สองเกียรติมาตัวที่สามภูมิชนะตัวที่สี่มิ่งกมลตัวที่ห้า ต่อไปเป็นดวงสมหวัง ที่ป้ายแปดจันเจ้าขาเป็นตัวนำร่ำรวยตัวที่สอง เกียรติมาและทางในตัวที่สามภูมิชนะตัวที่สี่มิ่งกมลตัวที่ห้า ขณะนี้จันเจ้าขาเป็นตัวนำร่ำรวยตัวที่2เกียรติมาตัวที่3ที่โค้งไป7จันเจ้าขาเป็นตัวนำร่ำรวยและทางนอกตัวที่2เกียรติมาและทางในตัวที่3ต่อไปเป็นภูมิชนะ และมิ่งกมล ที่โค้งไป6ออกทางตรงจันเจ้าขาเป็นตัวนำเกียรติมาและทางในตัวที่2ขณะนี้จันเจ้าขาเป็นตัวนำเกียรติมาตัวที่2ร่ำรวยตัวที่3ที่จันเจ้าขาเป็นตัวนำเกียรติมาตัวที่2ร่ำรวยตัวที่3มิ่งกมลตัวที่4ดวงสมหวังตัวที่5
มาออกแล้ว ขณะนี้บางกอกเป็นตัวนำ โนยีเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ ผ่องใสเป็นตัวนำ โนยีนเป็นตัวที่สองบางกอกที่สามทันต้าที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า ผ่องใสเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยโนยีนและซานต้า ที่ป้ายแปดผ่องใสเป็นตัวนำติดตามด้วยโนยีนถัดไปเป็นซานต้าควิกเคพิเกินและสะเดาหวาน ที่โค้งป้ายเจ็ด โนยีนเป็นตัวนำแล้วซานต้าเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็น ผ่องใสและควิกเคพิเกิน ที่ป้ายหกจะออกทางตรงโนยีนเป็นตัวนำติดตามด้วยซานต้า ถัดไปเป็นควิกเคพิเกิน ที่ไปออกจะออกทางตรงโนยีนเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยซานต้าและควิกเคพิเกิน ขณะนี้โนยีนเป็นตัวนำติดตามด้วยซานต้าและควิกเคพิเกินขณะนี้โนยีนเป็นตัวนำควิกเคพิเกินเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สองติดตามด้วยซานต้า
มาออกแล้ว ขณะนี้ม้าสัตวัตเป็นตัวนำกรุงเทพตัวที่2เพลงเอกตัวที่3ต่อไปเป็นซันชายสปีด ที่โค้งปลาย9ม้าสัตวัตเป็นตัวนำกรุงเทพตัวที่2ซันชายสปีดตัวที่3ม้าสัตวัตตัวที่4เพนพนอตัวที่5 ที่ป้าย8มาสัตวัฒน์เป็นตัวนำกรุงเทพตัวที่2สัญชัยสปีดตัวที่3เพนพนอตัวที่4เพลงเอกตัวที่5ที่โค้งไป7มาสัตวัฒน์เป็นตัวนำกรุงเทพแรงทางนอกตัวที่2สัญชัยสปีดแรงทางในตัวที่3เพนพนอตัวที่4เพลงเอกตัวที่5ที่โค้งไป6ออกทางตรงมาสัตวัฒน์เป็นตัวนำกรุงเทพตัวที่2สัญชัยสปีดแรงทางในตัวที่3ขณะนี้ มาสัตวัฒน์เป็นตัวนำติดตามกรุงเทพต่อไปเป็นสัญชัยสปีด ที่มาสัตวัฒน์เป็นตัวนำกรุงเทพตัวที่2สัญชัยสปีดตัวที่3ที่มาสัตวัฒน์เป็นตัวนำสัญชัยสปีดตัวที่2กรุงเทพตัวที่3
จะไม่ทันแล้วนะครับมาพร้อมจอกจากมาออกแล้ว ขณะนี้ มังกรกายสิทธิ์เป็นตัวนำคู่กับสิริแสงสุวรรณถัดไปเป็นเข็มเพชรนอมินีและรัตนลาภ ที่โค้งป้าย9มังกรกายสิทธิ์เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยสิริแสงสุวรรณ ถัดไปเป็นเข็มเพชรรัตนลาภและเซล่าเกิน ที่ป้าย8มังกรกายสิทธิ์เป็นตัวนำติดตามด้วยสิริแสงสุวรรณถัดไปเป็นเข็มเพชรรัตนลาภและเซล่าเกิน ที่โค้งป้าย7มังกรกายสิทธิ์เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยเข็มเพชรถัดไปเป็นสิริแสงสุวรรณและเซล่าเกิน ขณะนี้มังกรกายสิทธิ์เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยเข็มเพชรเสียล่าเกินรัตนลาภและ สิริแสงสุวรรณ ที่ป้าย6จะออกทางตรง มังกรกายสิทธิ์ยังเป็นตัวนำอยู่คู่กับเสียล่าเกิน ขณะนี้มังกรกายสิทธิ์เป็นตัวนำคู่กับเสียล่าเกินถัดไปเป็นเข็มเพชร ขณะนี้มังกรกายสิทธิ์เป็นตัวนำติดตามด้วยเสียล่าเกินและเข็มเพชร
มาออกแล้ว ขณะนี้คุณออมทองเป็นตัวนำขวัญใจบ้านเป็ดตัวที่2พิมพ์นิยมตัวที่3ไตรภพตัวที่4 ที่โค้งป้าย9คุณออมทองเป็นตัวนำติดตามไปด้วยพิมพ์นิยมต่อไปเป็นประวิตรหนุ่มพัทยา ขวัญใจบ้านเป็ดไตรภพ และโชคบุญคุณ ที่ป้าย8คุณออมทองเป็นตัวนำ ประวิตรตัวที่2หนุ่มพัทยาตัวที่3ขวัญใจบ้านเป็ดตัวที่4พิมพ์นิยมตัวที่5ต่อไปเป็นไตรภพและโชคบุญคุณ ที่โค้งป้าย7คุณออมทองเป็นตัวนำติดตามไปด้วยหนุ่มพัทยา ต่อไปเป็นประวิตรโชคบุญคุณขวัญใจบ้านเป็ด และไตรภพ ที่โค้งป้าย6ออกทางตรง คุณออมทองเป็นตัวนำติดตามเป็นหนุ่มพัทยาต่อไปเป็นประวิตรโชคบุญคุณและไตรภพ ขณะนี้ คุณออมทองเป็นตัวนำติดตามเป็นหนุ่มพัทยาต่อไปเป็นโชคบุญคุณนี่คุณออมทองเป็นตัวนำโชคบุญคุณตัวที่2นี่หนุ่มคุณออมทองเป็นตัวนำโชคบุญคุณตัวที่2ประวิตรตัวที่3โชคบุญคุณ
มาออกแล้ว ขณะนี้คริสมีควิกเป็นตัวนำ นายสิทธาเป็นตัวที่สองแบ็คแจ็คที่สามขณะนี้คิดมีควิกเป็นตัวนำดังใจนึกเป็นตัวที่สอง แบ็คแจ็คที่สามถัดไปเป็นนายสิทธา ที่โค้งป้ายเก้าคิดมีควิกเป็นตัวนำดังใจนึกเป็นตัวที่สอง แฟนพันธ์แท้ที่สามนายสิทธาที่สี่แบ็คแจ็คที่ห้า ที่ป้ายแปดคิดมีควิกเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยดังใจนึกแฟนพันธ์แท้ นายสิทธาและแบ็คแจ็ค ถัดไปเป็นมงคลสุดา ที่โค้งป้ายเจ็ดคิดมีควิกเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยดังใจนึกและ แฟนพันธ์แท้ถัดไปเป็นแจ็คแจ็คและนายสิทธา ที่ไปหกจะออกทางตรงคิดมีควิกยังเป็นตัวนำอยู่ ติดตามด้วย แบ็คแจ็คและแฟนพันธ์แท้ถัดไปเป็น ขณะนี้คิดมีควิกเป็นตัวนำแบ็คแจ็คเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ติดตามด้วยดังใจนึกและแฟนพันธ์แท้ ขณะนี้ คิดมีควิกเป็นตัวนำติดตามด้วยแบ็คแจ็คและดังใจนึกขณะนี้แบ็คแจ็คเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วย คิดมีควิกและดังใจนึก